น้องยังไม่ได้ดูเลย อะไรแล้วเทใส่ขันเลย นู่นนู่นนู่นพี่จีนจะเทแล้ว
โอ้ยแค่ไปจีนอาบน้ำก็หัวเราะ
เออโอ้เนี่ยเปิดอย่างเดียวนะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะไปดูคลิปเก่าๆตอนที่ไอติมเป็นเบบีตอนที่ติมยังเส้นตื้นอยู่นะคะ ไอติมอยากดูไหม อยากดูครับ
มันจะน่ารักหรือแบบขำเด็กเส้นตื้นขนาดไหน บอกเพื่อนๆเข้ามาดูด้วยกันเนาะพี่ไอติม พี่ไอติมจะดื้อขนาดไหนจะซนหรือเปล่า
ไม่มีลูกสายค่ะ
พี่ไอติมสายฮาใช่ไหมครับโอ้โห เดี๋ยวงั้นพาไอติมพาเพื่อนๆเข้าไปดูเลย
ไปดูกันเลยค่ะ
เออ อ่ะเทใส่อีกเร็วๆป้าอ้วนจะถ่ายวิดีโอให้น้องให้น้องดู หนึ่งหนึ่งหนึ่ง น้องยังไม่ได้ดูเลย อะไรแล้วเทใส่ขันเลย นู่นนู่นนู่นพี่จีนจะเทแล้ว
โอ้ยแค่ไปจีนอาบน้ำก็หัวเราะ
เออโอ้เนี่ยเปิดอย่างเดียวนะ
โอ้ย ไม่จริง โอ้ บ้าปะเนี่ย
เออ
เต็มปะเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก
เออชอบ ชอบพี่จีนอาบน้ำโอ้พี่จีนเทนะ โอ้ เอาน่ะหัวเราะเยอะ
นั่นโอ้โอ้หัวเราะมาก เอาเลยทำนะ อืม เอาทำนะ อืม อืม
คำว่ารั้วเขียนแบบนี้เหรอ
รอเรือค่ะไม่ใช่
หนึ่งจะให้น้องน้องนับถ้าน้องนับเนี่ย ถ้าบอกคู่น้องว่าสี่ห้าสี่ห้าเนี่ยบอกคู่น้องเลย
อ่านับหนึ่งนะนับหนึ่งนับหนึ่ง
หนึ่ง สอง สามแยกวนน้องน้องนับสี่ ห้า
ชูมาห้า
ห ก
ชูมาหก
เจ็ด แปด เก้า สิบ
เก่งจังเลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้เก่ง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 ครับ เก่งเก่งเก่ง
นับคุณนะถ้าลองนับ
เก่ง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 
อ่ะนับใหม่ครับนับใหม่อ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเก่งมากครับตบมือหน่อยปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยครับ
ตบมือหน่อยตบมือหน่อยเก่งครับ เก่ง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  อย่าลืมนะครับงวดนี้สี่ห้ามาเลย
โอ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่เจ็ดห้าเจ็ดห้า
สี่ห้านะครับ งวดนี้
นับใหม่ครับนับใหม่อ่าหนึ่ง
เอาเลย
เออเออทำไม
อ่ะหนูเหรอ
มันร้องเพราะว่า ปวด ทำไมถึงปวด ทำไมถึงปวด ไม่เข้า เขาเออทำไมถึงหยิบ
ที่เขามันดิบเพราะว่าไฟมันดับไฟเอ่ยทำไมจึงดับไฟเอ่ยทำไมจึงดับ
เขาไม่รู้เรื่อง
เปียก
เนี่ย
เอ่ยทำไมจึง เอ่ยทำไม ที่พื้นมันเปียกเพราะว่าฝนมันตกฝนเอ่ ทำไมจึงตก
ไอติมน่ารักไหมคะ ดูคลิปจบแล้วไอติมน่ารักมากเลยใช่ไหม ไอติมน่ารักไหม
ไม่น่ารักตลกตลก
ตลกเส้นตื้นด้วย เพื่อนๆชอบหรือเปล่าเนาะเนี่ย
ไม่ชอบ
เพื่อนๆน่าจะไม่ชอบหรือชอบ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ
พ่อหนูอยู่ด้านล่าง
คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ
พ่อหนูอยู่ด้านล่าง
พี่ออมเป็นไงบ้างดูน้องตอนเป็นเบบี สนุกไหม
ค่ะ ตลกตลกเนี่ย
ตลกเส้นตื้นด้วย
เพื่อนๆชอบคลิปที่พวกเราเอามาให้ดูกันไหมคะ ไอติมน่ารักไหม
แล้วพี่ออมชอบคลิปไหนของน้อง
ชอบคลิปนับเลขค่ะ
นับเลข แล้วพี่ออมไปแกล้งน้องเนาะ ที่มีย่าชัยกับอาอูเป็นคนถ่ายเนาะ
ค่ะ แล้วไอติมล่ะคะชอบคลิปไหน
คลิป แล้วไอติมน้องไอติมชอบคลิปไหน
พี่อมกลัวหนูนับเลข
โอ้ย ก็กวนดิ พี่ออมรักของพี่ออมเนาะ พี่ออมก็แกล้ง
พี่พี่อมมันเขี้ยวใช่ไหม
พี่ออมหมั่นเขี้ยวน้องครับ โอ้ เหมือนจะรักพี่ออม เอารักพี่ออมยังไง เอารักพี่ออม มารักพี่ออม โอ้โห รักกัน รักกัน แล้ว ไอติมล่ะ ชอบคลิปตัวเองชอบคลิปไหนครับ
ชอบคลิปพี่อมกวน
ชอบคลิปพี่ออมกวน เอ้า แล้วไม่ใช่คลิปที่อ้วก หน้าห้องน้ำเหรอที่ป้าพันถ่าย เออไม่ใช่ป้าอ้วนถ่าย แล้วป้าพันเป็นคนอุ้มหรือเปล่า ฮะ
หนูหนูชอบคลิปพี่จีน
โอ้ ชอบคลิปพี่จีน <laughs> ตัวเองอ่ะอ้วกอยู่ในห้องน้ำหน้าห้องน้ำเลย ทำไมขำ ฮะ ทำไมขำขนาดนั้น จำได้เปล่า จำได้ไหม โอ้ย คงจะจำไม่ได้หรอกตัวเองเป็นเบบี
ถ้าชอบคลิปไหนก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ
เพื่อนๆชอบคลิปที่พวกเราเอามาให้ดูกันไหมคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดแชร์ด้วยนะคะ
กดแชร์กด subscribe ให้ไอติม Aomsin Kids คิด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 
ขอบคุณค่ะ
ค่ะนุ่ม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 
Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane?
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane.